สวัสดีครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคน วันนี้ก็กลับมาอยู่กับคุณครูอีกครั้ง โดยคุณครูจะมาสอนนักเรียนเกี่ยวกับรายวิชาหน้าที่พลเมือง ซึ่งเรื่องที่คุณครูจะมาสอนนักเรียนในวันนี้คือเรื่องของขนบธรรมเนียมประเพณีไทยในท้องถิ่น ซึ่งขนบธรรมเนียมประเพณีไทยในท้องถิ่นนั้นนะครับ คือสิ่งที่สังคมได้ประพฤติปฏิบัติต่อเนื่องกันมาเป็นเวลาช้านานนะครับ จนยึดถือในสังคมมาเนี่ยปฏิบัติกันมาแบบนี้นะครับ ตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายของเราแล้วนะครับนักเรียน ซึ่งมีความเชื่อว่าหากเราปฏิบัติตามขนบธรรมเนียมประเพณีไทยเหล่านั้นแล้ว ชีวิตของเราจะมีความสุขความเจริญนั่นเอง ต่อไปนะครับ ขนบธรรมเนียมประเพณีไทยนั้นที่มีความเกี่ยวข้องหรือมีความเป็นอยู่นะครับ คือ การแต่งกายนะครับและการแสดงความเคารพนั่นเอง ซึ่งในสังคมไทยเนี่ยก็เห็นแล้วว่าเมื่อคนเราเจอกันนะครับ คนไทยจะมีการทักทายด้วยการอะไรครับนักเรียน ด้วยการไหว้ใช่ไหมครับ เป็นเอกลักษณ์ของไทยเลย ต่อไปนะครับ เป็นขนบธรรมเนียมประเพณีที่เกี่ยวกับชีวิตนั่นเอง เช่น การแต่งงาน การทำบุญขึ้นบ้านใหม่ การบวช การบำเพ็ญกุศลศพ ต่อไปเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีที่เกี่ยวกับศาสนา เช่น การสวดมนต์ การทอดกฐิน หรือการเข้าร่วมพิธีกรรมทางศาสนาในวันสำคัญต่างๆ นั่นเอง ต่อไปเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีที่เกี่ยวข้องกับเทศกาลต่างๆนะครับ อย่างตัวอย่างที่คุณนำมาให้เรียนดูนี้ก็คืออะไรครับนักเรียน เป็นงานเกี่ยวกับเทศกาลวันสงกรานต์ใช่ไหมครับ แล้วก็ยังมีประเพณีอื่นๆอีกเช่น วันลอยกระทง ต่อไปนะครับเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีเกี่ยวกับทางราชการนะครับ โดยจะแบ่งออกเป็นรัฐพิธีนะครับ คือพิธีประจำปีที่ทางราชการกำหนดขึ้น เช่น รัฐพิธีรำลึกวันจักรี ส่วนขนบธรรมเนียมประเพณีทางราชการนะครับ อีกประเภทหนึ่งก็คือ ราชพิธีนั่นเอง ซึ่งเป็นพิธีที่เกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์นะครับ โดยตรง เช่น ราชพิธีฉัตรมงคล พระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษานั่นเอง ขนบธรรมเนียมประเพณีของไทยในท้องถิ่นนะครับ แสดงถึงความเชื่อสิ่งที่ยึดถือปฏิบัติในแต่ละท้องถิ่น ซึ่งก็จะขึ้นอยู่กับสภาพทางภูมิศาสตร์ และสภาพสังคมในแต่ละท้องถิ่นด้วยนะครับนักเรียน ต่อไปนะครับเรามาดูตัวอย่างนะครับ ประเพณีไทยในท้องถิ่นนะครับ ในแต่ละภูมิภาคนะครับนักเรียน นะครับ ภาคเหนือนะครับคุณครูก็ยกตัวอย่างประเพณีไทยที่เราเรียกว่าประเพณียี่เป็ง ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ อันนี้ก็คุณครูคิดว่านักเรียนน่าจะรู้จักแล้วก็คุ้นเคยเป็นอย่างดีก็คือ ประเพณีบุญบั้งไฟนั่นเอง ต่อไปนะครับ เป็นประเพณีทางภาคกลางนะครับ ที่เราเรียกกันว่าการตักบาตรเทโวโรหณะนะครับ ซึ่งประเพณีนี้นะครับเราจะทำขึ้นในช่วงวันออกพรรษา ส่วนภาคใต้นะครับ ประเพณีที่คุณนำมาให้เรียนดูเป็นตัวอย่างก็คือประเพณีชักพระ การปฏิบัติตนตามขนบธรรมเนียมประเพณีไทยนะครับ เราสามารถปฏิบัติตนได้ดังนี้นะครับ โดยการส่งเสริมและสนับสนุนให้คนไทยนะครับ ช่วยกันรักษาศิลปะวัฒนธรรมไทย อนุรักษ์ ฟื้นฟูและสืบทอดนะครับ วัฒนธรรมประเพณีที่ดีงาม ร่วมกันส่งเสริมนะครับ เอกลักษณ์ของชาติ ต่อไปครับการเสริมสร้างเอกลักษณ์ของชาติของเรานะครับ คือการแต่งกายด้วยชุดประจำชาติ การยืนตรงเคารพธงชาติ และการทำความเคารพแบบไทยให้ถูกต้อง ซึ่งกิจกรรมเหล่านี้นะครับ นักเรียนทุกคนก็เห็นว่าเราได้ทำในช่วงที่โรงเรียนของเราเปิดตามปกติใช่ไหมครับ แล้วก็เป็นกิจกรรมที่เราทำตอนเช้าอยู่แล้ว อย่างเช่น การแต่งกายด้วยชุดประจำชาติไทย เราก็มีการนะครับนักเรียนให้นักเรียนใส่ชุดผ้าไทยในวันนะครับ วันอังคารใช่ไหมครับ ส่วนการยืนตรงเคารพธงชาติตอนนี้ เราก็ทำไมครับนักเรียน เราก็ทำทุกเช้าอยู่แล้ว แต่ช่วงนี้แค่เราทำไมครับ ไม่ได้มาเรียนที่โรงเรียนตามปกติแค่นั้นเอง ต่อไปนะครับ การทำความเคารพแบบไทยให้ถูกต้อง อันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่คุณครูเคยให้นักเรียนทำไปแล้วนะครับ หรือถ้าเกิดเรามาโรงเรียน เราก็จะได้ทำกิจกรรมนี้ก็คือนะครับ กิจกรรมไหว้สวยใช่ไหมครับนักเรียน ต่อไปนะครับเราจะมาพูดถึงประโยชน์ของขนบธรรมเนียมประเพณีไทย ซึ่งทำให้คนไทยนะครับเป็นคนดีของชาติ เพราะคนที่มีวัฒนธรรมและขนบธรรมเนียมประเพณีนะครับ ย่อมเป็นคนที่ปรารถนาของทุกสังคม ทำให้มีเอกลักษณ์เฉพาะหมู่คณะนะครับ สังคมและประชาชาติ อันแสดงถึงความเจริญทางด้านวัตถุและจิตใจที่ส่งผลให้ชาวต่างชาตินะครับ ได้ยกย่องและให้เกียรติ และยังทำให้สังคมไทยของเรานะครับ เกิดความสงบสุข เนื่องจากทุกคนในสังคมมีความรักใคร่และปรองดองกันนั่นเอง ขนบธรรมเนียมประเพณีไทยนะครับ มีคุณค่าต่อสังคมไทย ทั้งในด้านการจัดระเบียบทางสังคม และยังช่วยให้การดำรงชีวิตในสังคมนะครับ เป็นไปได้อย่างสะดวก มีความสอดคล้อง และเป็นมาตรฐานเดียวกันในแต่ละท้องถิ่นอีกด้วย ต่อไปนะครับ ขนบธรรมเนียมประเพณีไทยของเรานะครับ ก็ยังสามารถช่วยสร้างความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในสังคมไทย และเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวของคนไทย และที่สำคัญเลยนะครับ คือแสดงถึงเอกลักษณ์ความเป็นไทยของเรานั่นเอง ต่อไปนะครับก็เป็นงานนะครับ ซึ่งงานของคุณครูในวันนี้นะครับก็คือ จะให้นักเรียนนะครับเข้าไปทำแบบทดสอบนะครับในลิงก์ของ Google Form นะครับ ซึ่งก็จะเป็นแบบทดสอบเกี่ยวกับเรื่องของขนบธรรมเนียมประเพณีไทยที่เราเรียนรู้กันไปในวันนี้นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ